นี่คุณฟังซิ What is your favorite planet? <I> ไม่า what What is your favorite planet? อ่าเธอชอบดาวอ,อะไร I am ไม่ได้ต้อง I I like I like comet. <like> อ่าฉันชอบดาวหางเนาะข้อที่สองอ่านว่าคุณชอบกินอะไรตอนเที่ยง What กินคืออะไร Eat for lunch อ่าพูดใหม่ What do you eat for lunch What do you eat for lunch อ่อคุณชอบกินอะไร I I eat I eat Pizza าอ่าข้อที่สาม When do you go to bed When do you go to bed คุณนอนเมื่อไหร At เอ็ดเตอร์ตีโอเคสองทุ่มครึ่งน,นะคะโอเค